โอ้ยตัดยังไงวะ
ทำอะไรช่างเอี๋ยว นั่งงงๆทำอะไร
ไม่จะตัดต่อคลิป
อ๋อ
ทำแบบใส่เอฟเฟกต์แบบมี
แบบเสียง
ตวแวว
อ๋อแบบเหมือนที่พี่ตัดใส่มีเสียงเอฟเฟกต์ตะลึงก้องก้องชึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อไหนดู
อันนี้ใช่ไหมตัวนี้ไหม
อ๋ออ๋อ จำไม่ได้แล้วว่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ๋อพี่เอื้องเคยตัดให้ผมไม่ใช่เหรอ
พี่ลืมแล้วว่าแต่
ไหนวะ ทำไงวะ โอ้ เดี๋ยว นี่ น่าจะ20 บาทมั้ง
แค่เนี้ย
ใช่
แค่นี้ก็นี่ช่างเอี๋ยวมัน กดอันนี้เข้าไป แค่นี้แหละพี่ก็จำได้แค่นี้แหละ
กด
20 บาทเอาอะไรมากมายเนาะ
ตัวนี้
ใช่แค่นั้นแหละ ก็มัน20 บาทเนาะพอค่ะ
40 บาท
อ่ะเดี๋ยวบอกให้อ่ะไปตรงนี้เสร็จแล้วก็นี่เข้าไปตรงนี้
อ๋อไปตรงนี้
ใช่ แค่นั้นแหละลืมแล้วได้แค่นี้แหละ ปกติก็ทำ
20 บาท60
ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อ
80 80 เผื่อมันหลายขั้นตอนไง
80 อ๋อนี่เอาตรงนี้เสร็จปุ๊บเข้าตรงนี้เสร็จไปตรงนี้ต่อเลยนะช่างเอียวแล้วก็โอ้ มันได้แค่นี้80 บาทได้แค่นี้แหละ บอกเยอะไม่ได้ค่าครูมันแพง ถ้ามีแบงค์แดงๆเทาๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ ตัดได้จบคลิปอ่ะ หมดยัง
นี่อีก100
อะไรทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่แบงค์เขียวเลยนะวัน
ใช่
นี้มานี่ ถึงไหนละ
เนี่ย
ตรงนี้เสร็จไปตรงนี้ นี่เห็นไหมเริ่มมีเสียงแล้วเห็นไหม มีเสียงติ๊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 งแล้วเนี่ยแล้วก็ไปตรงนี้ต่อ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็
อ๋อ
แค่นี้แหละช่างเอี๋ยว ได้ อุ้ยไม่ใช่ มันได้แค่นี้แหละ มีแต่แบงค์เขียวแบงค์แดงไม่มีสมองมันก็ไม่แล่นนะเนาะ มันจะไปแล่นได้ยังไง
ไงวะ
อะไรจะไปซื้อปลาทูได้ยังไม่พอ3 เข่งเลยเนี่ยปลาทูยิ่งแพงอยู่
อ๋อนี่นะ อ่ะ โอ
สมองมัน้ค่อยแล่นหน่อยนี่เสร็จแล้วปุ๊บนี่ เห็นไหมนี่มีเสียงหัวเราะแล้ว
เออ
นี่ เห็นไหม นี
เอ้ย่
ไหนลองกดอีก
พี่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอแบงค์แดงมาเนี่ยมันเริ่มทำงานแล้วเนี่ยสมองเริ่มทำงานเนี่ย
โอ้อยากได้เสียงหัวเราะน่ะ
ช่างเอก ก็กดเข้าไปเนี่ย
โอ้เดี๋ยวอยากได้เสียงหัวเราะด้วย
อ๋อเสียงหัวเราะนี่เสียงหัวเราะเอากดเข้าไป
เอาตรงนี้นะ
กดเพิ่ม กดเพิ่มกดบวกกดบวก
อ๋อ
อยากได้เสียงไหนก็บวกเข้าไปเลย
โอ้ โว้
เสร็จยัง
มันยังเหลืออีกอ่ะมันต้องมีแบบ
เสียงอะไรอีก
เปาแมวแมวแมว
อ๋อก็ มัน คิดไม่ออกแล้วมันไปตรงไหนก็ไม่รู้เลยน่ะ
เปาแมวไม่มี มีแต่ว่าอยากได้เปาแมว
มันก็โอ้โห มันไม่พอมันแค่นี้เองเนาะมันจะอะไร เอาความรู้จากคนอื่นลงทุนหน่อยสิ
หมดแล้วพี่
หมดแล้วก็ได้แค่นี้แหละแค่นี้แหละเอาเสียงหัวเราะไปก่อน ต้องเอาอะไรเยอะแยะ
ว้า สะเดยวะ ยับเลยวะยังไม่จบเลย คอร์สอะไรวะตั้ง300 400แล้วยังไม่จบคอร์สอีก ทา อย่างยับ